Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็คือมี challenge ใหม่มาเล่นนะก็คือเป็น challenge Laugh นะคะ Laugh Challenge นั่นก็คือแบบเรียกว่าอะไรทำให้ทุกคนหัวเราะนะคะซึ่งก็แอบยากนิดนึงก็วันนี้เราได้รับภารกิจนี้มานะคะโดยการให้ทำให้ป๊าป๊ามาม้ากายแล้วก็เกณฑ์นะคะหัวเราะแต่ว่าต้อง ได้3ใน4ถึงจะชนะนะคะแล้วก็ป๊าป๊าบอกว่าจะมีรางวัลให้ด้วยนั่นคือรางวัล 1,000 บาทนะคะแต่ถ้าสมมติว่าหนูเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยก็จะต้องโดนหัวเราะเอง1นาทีนะคะก็คงแบบต้องโดนจักรจี้หรือสักอย่างอะไรอย่างงี้เนาะคนแรกเลยนะคะที่คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดก็คือเกณฑ์นะคะเกณฑ์ก็คือแบบ แล้วก็คือมีวิธีหนึ่งนะคะก็คือปกติอะเกณฑ์จะชอบให้มานอนให้เราเกาหลังอย่างนี้ใช่ไหมพอเกาแล้วมันก็จะอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยเกาเสร็จก็จะมันก็จะจักรจี้นิดนึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หัวเราะแล้วเกณฑ์ก็คือง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ลองมาเป็นกายกายก็คือไปจ้องหน้ากวนตีนนิดนึงเดี๋ยวมันก็หัวเราะละนั่นแหละหรือไม่ก็ถ้าไม่หัวเราะก็จักรจี้ไปเลยนะคะส่วนมาม่าก็ จะมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องจักรจี้เนาะ ไม่งั้นก็คิดไม่ออกว่ามีวิธีไหนอีกเพราะว่าปกติมาม่าไม่ค่อยหัวเราะเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนป๊าป๊าก็คืออันนี้คิดไม่ออกเลยเพราะป๊าป๊าเป็นคนที่ขำยากนะคะนั่นแหละก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าคนแรกเนี่ยจะสำเร็จไหม
แน่ใจนะนี่กำลังสนใจเรื่องกินอยู่นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอันนี้จะเริ่ม challenge ไก่
นี่ไงป๊าป๊า
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าจะเริ่ม
ขำแล้ว เริ่ม
เริ่มเกณฑ์ใช่ไหม
ไม่เริ่ม
แล้ว
อะไร ที่บอกที่จะเริ่มป๊าก็
ต้องทำให้หัวเร้อนนะแค่ยิ้มไม่พอนะ
โอ้ยเกนเอาเกนก่อนดีกว่าเกนมานี่เกาหลังมาเกาหลังนอนมานอนทิ้งตรงนี้มาเกาหลัง เดี๋
นี่เหรอนี่เหรอจริงเหรอจะทำให้หัวเราะได้เหรอ
ยว นี่นอนตรงนี้นอนตรงนี้ นอน
นอนตรงนี้ก็ได้นะอ่ะ
เอามาเกาหลังนะ เอา ทีนี้ดันไม่ขำไปนอนดีๆนอนตรงนี้เกาหลัง
แค่ยิ้มแค่ยิ้มยังไม่หัวเราะ แค่ยิ้ม
โอเค ผ่านแล้วคน
ทำไมยอมง่ายจังละเกณฑ์ฮะ
มาคนต่อไป
อ๋ออ๋ออ๋อหัวเราะเลยอ๋อ
คนต่อไป
คนต่อไป
ใครวะ มา อะไรวะ ไปละ
ต้องหัวเราะนะแค่ยิ้มไม่พอนะ อะไรกันอ่ะ ฮะ อะไร อะไรเนี่ย อะไรกันทำอะไรกัน เฮ้ยบ้านที่วุ่นวายมากเลย ฮะ
พอ
ตกลงไงนี่เหรอหมาม่าเหรอไม่ขำใช้วิธีอะไรเมื่อกี้
จักรจี
จักรจี
จีอย่างเดียว
ต้องทำยังไง
ให้เวลาอีก2 นาทีอ่ะ
โอ้ยยาวไป
2 นาที
ใช้กลยุทธ์ในการจักรจีอย่างเดียวเลยล่ะ
เฮ้ยแบบ
ตกลงหมาม่าไม่สำเร็จอ่ะสิ
เหนื่อยนะ
นี่ไง ขำแล้ว เห็นไหมขำอะไร
อ่ะพลาดไปได้แล้วนะหมาม่าพลาดไปแล้วอ่ะเอากายก่อนอ่ะกาย
เป็นไงยูนิคอร์นพร้อม
ปาเสร็จ
หัวเราะ
หัวเราะ
นี่ใช้วิธีการจี้เอวอย่างเดียวเลยเหรอฮะ นี่น้องก็โดนจี้เอว มาม่าก็โดนจี้เอวแล้วถ้าป๊าป๊านะป๊าจี้กลับเลยนะเว้ยป๊าบอกให้มาถึงป๊าจี้กลับเลย
แล้วมันจะให้หนูทำยังไงไม่รู้
ป๊าจี้กลับเลยนะต้องมีวิธีกลยุทธ์หน่อยนะ ตรงๆมาจี้กลับเลยนะ
อ่ะให้เราไปปรึกษากล้องก็ได้
เริ่มแล้วบอก
ไปให้โอกาส อันนี้ต้องสุดท้ายแล้วนะ
ถ้าทำป๊าป๊าหัวเราะได้หนูได้ 1,000 ถ้าไม่ได้หนูจ่ายป๊า 1,000 ใช่ป่ะ
อะไร
ใช่ป่ะ
อะไร เหนื่อย
ไปคิดมาไปคิดมา
ไปให้เวลาไปปรึกษา พี่ไอซ์
ทำไมต้องให้
เราจะได้มีไอเดียไง
โอ้ ใช่ค่ะ
ปรึกษากายก็ได้ปรึกษากายก็ได้แล้วแบ่งรางวัลให้กายด้วยถ้าได้
ทำไมยังก็ได้
กายไม่เอา เมื่อไหร่จะเล่นนาทีอ่ะ
อ้าว
ไม่รู้ว่าจะทำยัง
ก็ป๊าบอกให้รวมหัวป๊าก็ออกไปดิ
เอ้าทำไมต้องฉันต้องออกด้วยล่ะ
นี่คนเยอะกว่าไง
ประชาธิปไตย
มุกอย่างเงี้ยดีหัวร้อนละ
นี่ไงเอาหัวเราะแล้วเนี่ยแพ้แล้ว
ไม่ได้ยังไม่บอกว่า challenge เดี๋ยวก่อน
เกได้แล้ว 1,000
ไปก็ได้อีก5 นาทีกลับมานะเดินเข้าห้องมาถือว่านับเลยนะ
อย่าพึ่งดิต้องรอให้พร้อมก่อนดิ
ว่ามาสิ
ว่ามาสิมีแผนไงให้ป๊าป๊าหัวเราะ
ฮะมีแผนยังไง
เกณฑ์เดี๋ยวป๊าป๊ามานะเกณฑ์ทำท่าอย่างงี้เกณฑ์ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะทำไงดีเฮ้ยไก่ซีเรียส
นี่มันตีลังกาเลยป๊าป๊าถีบหน้า
ทำไงให้ป๊าหัวเราะ
อ้าวตีลังกาจริงไหม
เฮ้ยเอาจริงๆเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นมาแล้วเกณฑ์จะโดนทำโทษทนเดียวนะ
เออดี
เอ้
ปล่อยเจ๊โดนทำโทษ
ย
เออ
อะไรที่ป๊าป๊าจะหัวเราะ
อ๋อ เหยียบไอ้เนี่ยเหยียบไอ้ตรง ท้องปะ
เหยียบท้องเหรอเราจะหัวเราะเหรอ
เหยียบท้อง เออไม่เจ็บหรอก
เหยียบตรงไหนนี่แต่ป๊าป๊านอนคว่ำ แล้วเราออกมาเดี๋ยวจะนวดป๊าป๊า เหยียบอะไร
แล้ว
เห็นปะ
ตบแล้วก็ผลักป๊าป๊าหงาย
แล้วเนี่ย
ปึ๊บ
คือเดี๋ยวมาล็อกขาให้เกตไกล็อกแขนคนละข้าง แล้วก็คนหนึ่ง คนที่ล็อกแขนสมมติเกตล็อกแขนอยู่เนี่ยฮะเกตก็มืออีกมือหนึ่งว่างเกตก็ ทั้งจักกะจีทั้งอะไรให้มันทุกด้านแล้วรอป๊าจีเอว โอเคปะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาเอง
แล้วให้เกณฑ์ไปอยู่ตรงหน้าป๊าป๊า
เดี๋ยวให้เกณฑ์มันนั่งอยู่ตรงเอวอะป๊ามันนั่งดิดดิ้นมากไม่ได้เพราะว่ามันกลัวแบบน้องเกณฑ์ตก โอเค
ดีดีแผนนี้ดี
เดี๋ยวรอเขาลงมา
เราจะไม่ตามจนกว่าเขาจะทักท้วงมาเองว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเราก็ทำที่เป็นว่า เรายังคิดไม่ออก
ตี 5ก็ หนูยังไม่เรียนนะ อีก2 ชั่วโมง50 นาทีอะเรียนพอดี จะเห็นหน้าแม่แล้วก็ปาแปะ
นี่ มา
อ้าวเล่นเกมอยู่เลย
ยังจะแป๊บยังจะแป๊บ
ยังจะแป๊บ ทำโทษเทคนเดียว ถูกจักรจี้1 นาที
ถ้าเข้าไปคือเริ่มเลยนะให้เวลา5 นาทีอ่ะ
5 นาทีเองเหรอ
นี่
โอ้โหจะเอากี่นาที
เราจะเริ่มจากคำถามเดิมเมื่อกี้ที่ บอกว่า เกณฑ์น่ะนั่งน้ำลายยืดน่ะดูผู้หญิงเต้นอย่างงี้น้ำก็น้ำลายยืดไหลออกมา
แค่เนี้ย
ยังไม่หัวเราะเหรอ อ้าว
เอา
อะไรวะเฮ้ย
ไม่ขำลูกวะไม่ขำมาม่านี่แหละ ขำลูกมาม่านี่แหละ
เดี๋ยว
เอา
มันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้
อ่ะ
ต้องตั้งแผนยากมันอ่ะ
ไหน ลองเล่นตามปกติดิเล่นตาม
นี่คือจะให้ป๊านอนเงี้ย แล้วทุกคนอ่ะจะหงายตัวป๊าป๊า
นี่มาสมมติ
มา
นอนลาลง
ทำอะไร
มานี่อ่ะ
อ่ะ
เกตกาย
ยังไง
นอนเดี๋ยวหนูนวดให้
นอนเดี๋ยวจะนวดให้ เดี๋ยวจะนวดให้
อย่างเงี้ยเหรอ
นอนไปเออ
นวดเลยนะจี้เอว
นวดนี่ไงนวดเกณฑ์มา
นะ
นวด
นั่งนี่ เกณฑ์มานั่งนี่
แล้วยังไง
อ่ะเกณฑ์มานั่งนี่
ป๊าเอาแขนออกมา
อ่ะหนึ่ง สอง โอ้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  โอ้โอ้โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกมจบแต่ว่าคนยังไม่จบ
ลงโทษแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ นั่นก็คือแจ้อะ
ใครทำ
ใครทำ
เจเจทำ อ่ะ
เอาหมาตกหลุม
ไปไหน เดี๋ยวร้องไห้อีกเอาไม่เอาเนาะ
เอาไหม เอาไหม
จริงๆแล้วป๊าป๊าเต้นตื้อจะตายกลัวอะไร กลัวเราทั้งวัน ใช่ไหมไง ใช่ไหมกาย
ไป
บ้านนี้มีความสุขเนาะหัวเราะกันทั้งวัน อ่ะโอเคก็สรุปแล้วยังไงนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยว
ใช่ไหมเก
ป๊าไปเอาแบงค์พันมาแล้วเดี๋ยวเราจะฉีกแบงค์พันเป็น3ส่วน
ยังไง
3,000
โอ้โห เอา นี่แหละมุกที่แท้จริง
3,000เอา 3,000 นะคนละ 3,000
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะโอเคใครอยากให้มีคลิปใหม่นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์อีกนะฮะบอกด้วยนะอันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย